สวัสดีครับทุกคนอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันดีกว่าในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงคำพูดแล้วก็ mindset ดีๆ ที่ทางฝั่งแม่จีนเขาได้รวบรวมมา เกี่ยวกับลิซ่านับตั้งแต่วันที่ลิซ่านั้นก้าวเท้าเข้าไปยังประเทศเกาหลีใต้นะเพื่อที่จะไปเป็นเด็กฝึกลากยาวจนมาถึงขั้นเดบิวต์และแน่นอนจนมาถึงในตอนนี้ที่ลิซ่านั้นโด่งดังระดับ global ทางฝั่งแม่จีนนะครับเขาได้เขียนเอาไว้เขาบอกว่าโลกนี้จะไม่ชอบคุณ เพราะว่าคุณนั้นเป็นใคร แต่เขานั้นจะจดจำคุณ เพราะว่าคุณนั้นไม่ยอมแพ้ ลิซ่าได้เรียนรู้ 5 ภาษาและผ่านด่านนับไม่ถ้วน แถมเธอนั้นยังเคยพูดเอาไว้ว่าอย่ากลัวที่จะเป็นคนเดียว เพราะความกล้าหาญที่แท้จริง คือการรู้ว่ามันยาก แต่ก็เลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า แถมแฟนคลับจีนนะครับเขายังได้เขียนเอาไว้บอกว่านี่คือสูตรความสำเร็จที่ได้ติดตามลิซ่ามานับตั้งแต่ตอนลิซ่าถูกเปิดตัวจนถึงในตอนนี้ จากคนที่ถูกเลือกกลายมาเป็นคนที่เลือกตัวเอง นั่นก็คือจากคนที่ถูกเลือกหมายความว่าจากคนที่ลิซ่านั้นคัดเข้ามาเป็นเด็กฝึกและจนในตอนนี้คือลิซ่าเลือกที่จะเป็นตัวเอง เลือกที่จะเป็นลลิสามโนบาล แถมชื่นชมเอาไว้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าลิซ่านั้นคือเรื่องราวของผู้หญิงที่กล้าหาญที่อยากจะแชร์ให้กับผู้หญิงทุกคนลิซ่านั้นไม่ใช่คนเกาหลีอย่างที่เรารู้ๆกัน แต่ว่าลิซ่าได้เขียนแผนที่เคป๊อปขึ้นมาใหม่ แผนที่ที่ปูทางไว้สำหรับเธอเพียงผู้เดียว สิ่งแรกที่ลิซ่าทำให้เหล่าลิลลี่ได้รู้นั่นก็คือลิซ่าไม่เคยยอมแพ้ ลิซ่าไม่เคยอยากยอมแพ้เพียงแค่ลิซ่านั้นอยากทำให้ดียิ่งขึ้น อย่างที่เรารู้กันอายุ 13 ลิซ่าเดินทางจากประเทศไทยไปที่เกาหลีใต้ ไม่มีการเรียนรู้ภาษาเกาหลีเลยด้วยซ้ำ ไม่มีใครที่รู้จักลิซ่าเลยที่นั่น ลิซ่าเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดด้วยน้ำเหงื่อและแรงกายของตัวเอง ใช้ความแข็งแกร่งพิสูจน์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างของเธอไม่มีข้อจำกัด การฝึกฝนเป็นระยะเวลานานมากกว่า 5 ปี ในวันที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ว่านี่คือลิซ่า เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ลิซ่านั้นผลักดันตัวเองให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น จนกลายมาเป็นลิซ่าในทุกวันนี้ ความพยายามอาจมองไม่เห็นในทันที แต่มันจะถูกจดจำในสักวัน และการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ของลิซ่าก็ถูกเปิดขึ้นมาในปี 2016 หญิงสาวชาวต่างชาติที่เงียบที่สุด top secret ที่สุดในกลุ่มของ Blackpink กลายเป็นจุดสนใจระดับโลก ลิซ่าไม่เคยเลียนแบบใคร แต่ลิซ่านั้นแค่เป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่ทำให้ลิลลี่รู้แล้วก็รู้จักรักตัวเองมากขึ้น เพราะว่าลิซ่านั้นเคยบอกเอาไว้ว่า ฉันรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดตอนที่อยู่บนเวที เพราะฉะนั้นอย่าลืมตัวตนของทุกคน และอีกหนึ่งสเต็ปที่ยิ่งใหญ่ของลิซ่านั้นก็คือการออกโซโล่เดี่ยว ลิซ่าอยากให้ทุกคนจำชื่อลิซ่าเอาไว้ และรู้ว่า LISA หมายถึงลิซ่าลลิษามโนบาล ในตอนนั้นเองที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าลิซ่าไม่ใช่ไอดอล แต่ชื่อของเธอนั้นคือตัวตนและแบรนด์ที่ลิซ่ากำลังจะสร้างขึ้น การท้าทายอีก step ต่อไปนั่นก็คือการเข้าร่วม Crazy Horse การเข้าร่วมโชว์ที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยการโต้เถียง คำด่า คำติเตียนต่างๆ เกี่ยวข้องกับศิลปะการรำ การเต้นที่อยู่ใน Crazy Horse แต่ลิซ่ามีคำพูดสั้นๆเอาไว้ เธอบอกว่าผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าตัวเองนั้นหน้าตาจะเป็นยังไง จงมีความมั่นใจของตัวเอง และมีการรู้จักควบคุมศักยภาพของตัวเอง เหตุการณ์เหล่านั้นนำมาสู่การที่ลิซ่าจัดตั้งเอเจนซี่ของตัวเองอย่าง LLOUD Official ในปี 2024 จังหวะชีวิตจะเดินทางมาหาตัวคุณทุกคนเอง เพราะฉะนั้นอย่าลดละความพยายาม สิ่งที่ลิซ่าได้ฝากเอาไว้กับการจัดตั้ง LLOUD Official และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ลิซ่านั้นได้ฝากเอาไว้ในความคิดในจิตใจของลิลลี่ทุกคนนั่นก็คือ อย่ากลัวที่จะเป็นคนเดียวที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยู่ตัวคนเดียว ลิซ่าคือสาวไทยที่เดินทางสู่ไอดอลและมีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ลิซ่านั้นพิสูจน์แล้วว่าต้นกำเนิดไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญนั้นคือคุณมีความกล้ามากพอไหม คุณมีความกล้าที่จะไปยืนอยู่ในจุดๆนั้น เพียงคนเดียวในตอนที่ใครก็ตามยังไม่มองเห็นคุณ แถมแม่จีนนะครับเขาเขียนเอาไว้สั้นๆ บอกว่าสูตรความสำเร็จของลิซ่านั้นมีมากมายเหลือเกินนับตั้งแต่ตอนที่น้องเดบิวต์โซโล่เดี่ยวรวมไปถึงการเปิดเอเจนซี่อย่าง LLOUD Official การเดินทางความสำเร็จของลิซ่านั้นไม่ใช่ความบังเอิญ ความแข็งแกร่งคือความมั่นใจของตัวเธอเอง ความกล้าหาญคือทัศนคติที่ดีที่ไม่ย่อท้อ และไม่เคยคิดด้อยค่าตัวของตัวเองเลย การไม่ถูกครอบงำ การไม่ถูกดึงจิตวิญญาณไปในที่ที่ไม่ควร เมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร จะไม่มีใครสามารถจำกัดคำนิยามของคุณได้อย่างที่ลิซ่าเคยบอกเอาไว้ เราทุกคนเป็นตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาจูงมือคุณ อย่าให้ใครมาครอบงำหรือว่าสร้างเส้นทางที่คุณนั้นไม่อยากทำ เพราะว่าคุณจะไม่สามารถสมบูรณ์แบบได้เลย ถ้าหากคุณยังถูกคนอื่น ควบคุมบงการ เพราะฉะนั้นจงเป็นตัวของตัวเอง คุณไม่ได้เลียนแบบใคร คุณนั้นแค่เป็นตัวของตัวเอง นี่คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่แม่จีนั้นเขาได้มีการกลั่นกรองตกตะกอนออกมาตั้งแต่ที่เขาได้รู้จักลิซ่าได้ติดตามและได้ชื่นชมผู้หญิงคนนี้ นับตั้งแต่วินาทีนั้นจนถึงในตอนนี้เขาบอกว่า mindset ของลิซ่าทำให้การใช้ชีวิตการทำงาน การมองคนอื่น การเห็นคุณค่าของตัวเองนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การรู้ว่าเราควรรักตัวเอง เราควรเคารพตัวของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด และจะทำให้เรานั้นสมบูรณ์แบบในฉบับของเรา สุดยอดแห่งไลฟ์โค้ชไหมล่ะทุกคน ถ้าหากลิซ่าสร้างคอร์สขึ้นมาหรือว่าออกมาพูดคติประจำใจ เราเชื่อว่าลิซ่าจะเป็นคนที่ชักจูงคนได้ดีที่สุดอีกหนึ่งคนบนโลกใบนี้เลย เพราะว่าความคิดของลิซ่านั้น Positive ไม่พอยังช่วยส่งเสริม ยังช่วยกระตุ้นให้คนนั้นรู้สึกฮึกเหิม รู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกว่าเราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ เพื่อที่เรานั้นจะชนะใจตัวเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาอัปเดตกันนะครับ อาจจะยาวหน่อยเพราะเป็นบทความที่ยาวมากเลยจากฝั่งแม่จีน แต่ล้วนมีความรู้สึกดีๆ เป็น mindset ดีๆ ที่ทางฝั่งแม่จีนนั้นเขาได้ตกตะกอนหลังจากที่ได้ติดตามลิซ่ามายาวนานมากเลย ใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ